สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
โอ้ย คือว่างามแท้เนาะ มื้อนี้คือมาสบายดีงามแท้ สบายดีตอน 11 โมงกว่าๆ พี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วล่ะ มื้อนี้มาหาหน่อไม้จากกอ สดๆ จากกอเลย น้องราชากำลัง
เฮ็ดนั่นๆ มันสิมุน เด้ติ
นะ
น้องเนย
เอา
เก็บเด้อ
เด้อ ผู้น้อยอยู่เทิงพุ้น นั่น
น้องนาชาไปเก็บให้น้องเนย
เก็บให้มันเบิดเด้อ แต่ละเทื่อน่ะเหลืออยู่ซะ
อันนี้อายุ
เอาลอยเอา ปีนเอาเลย แมงกักสากอยู่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง ให้ป้าลุงเบิ่งดู
เก็บไปแล้วแถวกอมัน
แหนงมันพี่น้อง แหนงมันก็เอา แหนงหน่อไม้แซ่บ ใครก็มันสิแก่
แล้วก็เป็นใบซื่อ
แม่น ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
ตรงนี้นะ เขาผ่านได้แต่ปลาดุ้ง
มา มาก็เลย นายนัชชาไปเอามีดไป มีดไทยเด้อ
ไทย
แม่น้ำสิมาปาดเอาหน่อไม้
เอามีดไทยใส่
อยู่เสียงจ้า
มีดไทยจักบ่ดาบมัน มีดไทยมันสีขาวเด้อ เออ หาพอบ่ฮู้กะ มีดไทยว่าสิ
ป้า พี่น้อง เกิดแกงตอนเที่ยงพี่น้อง ใส่ผักขะแยงหน่อย เดี๋ยวสิไปเก็บผักขะแยงอันน้อยมาใส่ ดอกอัญชันกำลังเริ่มงามเลยเอ้ย มึงเนี่ยผู้
ครับ เอาบ่ได้ นี่
แม่ผู้แนงมันพี่น้อง ขะยะอยู่
ไม่น้ำตัวเนี่ย
เออ นี่แม่ก็ให้พ่อเฒ่าก็
เอาตัวนี้
สีดาก็ได้เก็บกิน แค่อยากเบิดละ เหลือบ่หลายปานใด
ไปหาเบิ่งกันเด้อ
กำลังปลูกใบใหม่ ต้นสีดา ถ้าตำๆ มันน่ะไว้อันมีดปาดนะเด้อ หาหน่อไม้ มื้อนี้ก็ว่าสิพากันลงไปหา แต่ว่าเขาเจ้าลงไปหาก่อน เฮาบ่
มันยากเวียกก็ปานนี้ ตื่นมาจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขนฝุ่นแล้ว
ขนฝุ่นใส่ตะกร้านำพี่น้องเอ้ย
สิตกกล้าแล้ว
อยากให้มันงาม เดี๋ยว งามไปแนงมัน
เนยค่ะ
เนยปีนต้นบักสีดาแล้วเนยนะ เออ พี่น้อง เก็บ เก็บนะซ่านี่ เก็บน้ำแม่น้ำนี่ นี่ผู้งามเลย เบี้ยบวบแล้วก็ขยะอยู่ บ่ได้อึด โอ้ ต้นอ้อยมันแตกนะ โอ้โห แตกยอดขึ้นมาใหม่
ไปให้แม่น้ำนำก่อน
เยอะใหญ่เยอะเลย
โอ้อันบักใหญ่นึง นะซ่าให้ปลาลุงเบิ่งดู
ตัวใหญ่
เถอะ ยังดูฮะ ตัวนั้นตัวเก่ามันบ่เอาอะ เฮิงแล้วนะ
เฮิงแล้ว
บอกกินมันก็ยา
แก่ปะ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เลย
เฉพาะแหนงมันก็หัวได้หลายเติบเลยพี่น้อง
ใส่ต้นมะเร็งด้วย
ใช้มีดต่อมานะ
เนี่ย
นี่
ไม่ทำเขาก็เอาไปละ
เออเธอก็ไม่ได้แต่มันฉันไม่กอเองนะ
เก็บเอานะซ่านี่ตีนนะ
กอปะ กอมาเป็นนะ
ให้มีดเด้อ
เก็บเอาเนี่ย
ให้มีดนะ
อ้าวมีดอยู่ใช้สัจจะ
ไม่ใช่มีดเด้อโอ้ยมันจะบ่เห็นนี่หน่อยเอ้ยค่ะแน่ไปจะเห็นหน่อยนะ คือบ่บอกหนูจ้ะ
บ่ไป
เห็นอยู่ก็ได้
เนาะ
เห็นอยู่ก็ได้
ปลูกข้างล่างไปน้องเก็บกิน
โอ้ยข้างล่างกันนั่น ตาจะได้เลย
กอเอาก็ได้
ก็แล้วเหรอ
ฮะ
ก็หัดตาลุง
แป้งสิไปเอาแล้วอุ้ยนี่พี่
ปาดจำๆปาดจำๆมาแม่น้ำปาดมา ไหนมา
สวัสดีป้าลุงป้าลุง
สบายดีพี่น้อง นี่พี่น้องหน่อไม้ นี่ หน่อไม้
บ่ได้ยากถูกไหมก็ได้
อ่ะแต่แนงมันได้รอบนี่
แต่แนงกับพ่อนะ
ไปตูดในรอบหนาพี่น้อง อ้าเถอะเลย อือหือ
มาดูไหมครับ
ที่ตากล้องก็ว่านั่นเลยก็
มันนี่ก็มาสิแกงหน่อไม้เนาะจ้าป้าลุง
ไม่
หาดอกไม้มื้อสิแกงหน่อไม้ ผู้เฮาไปหาเฮาต่อยอันน่ะไปหาเก็บอันไหนนะจ๊ะนักกระหว่างกอตัวนั้นน่ะ
นี่ปลาลุง
อ่ะไม่หาเอาไปดู
เบิ่งก่อน มันคือเปื้อนแท้ปาดออกมาแล้วนี่บอนเฮาปาดนี่พี่น้องมันสิแตกแหนงออกแล้วนี่ขยะเลยเลยนี่บ่แล้ว
โอเคได้ตัวนี้หน่อยนะ
อืม
ตัวนี้หน่อยอัน
นั่นจะเทิงอ่ะนะ
เอาตัวนี้หน่อยนะขยะ
เอารถ
ห้อยเบิ่งนั่น
บ่อันนี้น่ะบ่เอาบ่ได้เด้ตัวเทิงอ่ะนะ บ่พี่ ปีนเลย
ค่อยเห็นน่ะ
ใส่ปาดจำๆเด้อ
พี่น่ะนี่พี่
บ่เอาตัวนั้น
ต้นเขาไปตะแกรงกับแกงที่
ตัวนั้นมันสั่นเลยบ่เอา ปาดแล้วก็ปาดรถ ให้มัน
ตัวมันแคบแกงสิมันชุดชุดสิ
แหนงมันพี่น้องเอ้ย หน่อมันก็หลายอยู่เนอะ อย่าไปเหยียบติล่ะ นี่ อ่ะ ร้อย
หน่อมัน
นี่อ่ะ ไปใส่กะต่าไว้ให้แน่ ให้ป้าลุงเบิ่งก่อน เราซุมนี้สิบ่ได้เอา นี่
แกงแหนงก็ปานใดอยู่
แกงแหนงมัน
นี่ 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 นี่
ใส่ เออ อย่ามัน อย่ามัน อย่าไปเขี่ย อย่าไปเขี่ย ให้มันออกเองมัน ให้มันใหญ่มันจะงาม แหนงมันก็บักหลาย
เด็กน้อยบ่ผักบุ้งไปปลูก เก็บใส่นะ
เก็บ เก็บ เก็บเลย
ปลูกเข้าไปปลูก
เก็บใส่ไม่ทันนะ
พี่น่ะ ไปแถวนี้น่ะ
มึงดูผมเฒ่าเห็นน่ะ
ปลูกในสวนเขาเองเด้อ
เอานะจ๊ะ
แล้วเขาไปเอาไปเลย น่ะ
มันสิแก่
ยังมีอีกแหนงหนึ่งแม่ ตกลงมา ตกลงมาแม่ใหญ่ เบิ่งผู้ ได้หลายเติบพี่น้อง
เอาอย่างหลายใช่เนาะ เป็นแนว เป็นแนวก็ยังพอแกงเลย
ง่ายๆ เนาะ
น่ะ
เก็บ เก็บ
ซำนี้สิได้ 30
เด้อ บาทแม่ก่อนนะ เออ เฮาซื้อเขานั่นช่วงนั้นเนาะแม่ เดี๋ยวว่าซ้ำนี่แล้วเนาะ
30 บาทนะ แม่นบ่
เป็นยังไง
บ่สิก็
เด้นะ แหนงยาวมัน เออ แม่นเด้หั่นน่ะ แหนงนั่นก็แม่นนะ คือปลายมันนะแม่
เขาเห็น เห็นแต่ข้างๆ เลยมันยาว
ลุกแล้วฮะ
ยัง มันเกาะบ่ถืก
ลุกแล้ว
ยังมีอีกแหนงหนึ่งได้
เทิงบ่
บ่อนเดียวกันหั่นแหละ
นี่ ขางนี่
เออ เด้แหนงยาวมันน่ะ ก็เลย เด้นะ เก็บมา
เอาไปเลย เบิ่งก็แหนงใหญ่ตัวนี้
เออ
นี่
ใช่
แหนงใหญ่ตัวมันยาว เอาบ่เห็น
บ่เอาก็อย่า
เอาเนาะ
ให้มันยาวกว่านี้ นั่นนะแหนงตัวนั้นน่ะ
กูบ่เห็น
ให้มายืนเลย เอ้า ถือเอาละจ้า
ตัวบอกคอหัวตก โอ้ย เอากูลูกพี่
โอ้ย <laughs> อ้าว เจ็บป่ะ เด้อ โดมันอยากแล่นใส่คนนะ มา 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 โดมา เบิ่ง เบิ่ง เจ็บบ่ หน่อไม้ตกใส่บ่าเพิ่น
น้องว่าไงเนาะ
เออ
เอาเห็ดตรง
บ่ แหนงนี่แห้งให้พี่น้องเบิ่งก่อน แหนงนี่ตุกปุกเลยเนย
บ่ เห็นอยู่เนย เห็นอยู่
บ่เห็นซ้ำพี่น้อง
จิก็เอาบ่ เอาไหมนะ
มันบังเนาะ บ่เอาก็อย่าเลย
บ่เอาบ่ ปลาให้มันใหญ่บ่
ใส่กระต่าไว้
นี่ฮัดอยู่
ปลา ใช้มีดได้ มีดไทยเด้ นี่ ปาดเมื่อกี้นี่ แหนงมันพี่น้องเอ้ย นี่
ถือแม่น้ำเด้อ มันบ่ได้ถือจ้ะ
ก็เอา เอาลง แฮงๆ แฮงๆ
แล้ว
แต่ตุดแต่เต่ามันหลายอยู่เด้
ว่าละบ่สู้ เบิดแล้ว
ดูดิ
เบิดแล้วทางไหนเลย
ซาอุ้ย มันมาแม่น้ำเก็บไปแล้ว
จักหน่อยมันก็แตกขึ้นมาอีก
ยอดมัน
พุ้นหน่อมัน
น่ะ ก็ตกในเลย
เก็บเด้อ
เบิ่งแหงนี่บ่ถึงบ่
ได้บักหลายนี่พี่น้องเอ้ย
จะมาตำข่อยเด้อ จังเฮ็ด
ไปเบิ่ง เอาได้
เอาบ่ว่าฉันแหนงก็ได้ เอาบ่จะบ่
เอ้า มันสิยาวขึ้นป้าซื่อ ว่าแต่แหนงใหญ่มัน แหนงน้อยเอาเบิดเลย
มันใหญ่ป้า มันใหญ่
ได้บักหลายนะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ไปเก็บเอาบัดนี้อยู่สวนผู้แม่นบ่แม่
เออ แม่น เบิ่งเดี๋ยว
ไปบัดนี้
เอาอันนี้
มุดเข้าไปเลยซะ ปืดเข้าไป เด้นะแม่ บ่มัน
เจ้ามันแตกขี้ที่มาเกาะ
ฮะ
มันไม่เสียเกาะเว้ย
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
อ่ะ อยู่นี่นะ
พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เข้ามารับชมคลิป ได้หลายเติบหน่อไม้ก็ได้ พอได้แกง เต็มกะต่า
ดอกอันนี้
ดอกกระดานเนี่ย
ดอกอันนี้นะ
ตื่นพู้นแหละ แต่เฮิงกินข้าวแล้วก็ตื่น